วัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันค่ำๆ แลงๆ ครับผม มื้อนี้ครับผม พามาตกปลาอีกเหมือนเช่นเคยนะครับผม สันหาเลาะทุ่งนา ตกชะโดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาหมายใหม่ นี่มา FC ครับผม FC พามานะครับผม มาด้วยกันครับผม ลงไปเมื่อกี้นี่ครับผม เพิ่งมาถึงหมายนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าคลองอะไรนี่ มาทางบ้านหว้านะครับผม ลงไปสี่คัน ใช้ปลาดุกเหมือนเดิมครับ ผักตบสวยๆ ครับผม นี่ตรงนี้เวิ้งว่าง น่าจะมีลุ้นบ้างละครับผม ผักแน่นๆ นะครับผม ไปนู้นแน่นมากเลย มีตรงนี้ปากป่อง ปากป่อง ปลาน่าเอา เดี๋ยวรอดูผลงานจะมีเปล่า ผมว่าน่าจะมีตัวครับผม รอกต้องลั่น คันต้องโกงแล้วครับวันนี้ ถ้าคันไม่โกง ตูดโกงอย่างเดียวแล้วครับ ดูสถานการณ์ <laughs> มีเสียงครับผม มีอาการครับผม มีอาการฮุบแล้วครับพี่น้อง ปลาขยับเลยครับนี่ คันนี้ครับผม คันเบสคันนี้นะครับ นี่ เมื่อกี้ปลาขยับขยุกขยุกเลยครับ มีตัวครับผม จะลั่นไม่ลั่นแค่นั้นน่ะ เสียงกัดดังตุ๊บ ข้างหน้า เสียงกัดสนั่นเลย แต่ยังไม่ดึงครับผม
อะไร
ใหญ่มาก
ใหญ่ก็บอก โอ้โห
แต่ไม่ดิ้นเลยวะ
ฮะ
ลากมันต้องสู้บ้างแล้วเนี่ย
เอ้า
มานี่แล้วนี่
อะไรวะ ฮะ
เนี่ย
ก็รู้แล้ว อีตอนวัดมันสู้ป่ะ
เฮ้ย เนี่ยเข้ามานี่ เนี่ย ตรงหัวเนี่ย ทำไมมันนิ่งไปเลย
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงแน่นๆ เนี่ย แต่ปลามันไม่ดิ้นเลยนะ มันจะหลุดเลย
มันจะหลุดเหรอวะ โห มันกินขนาดนี้มันไม่น่าหลุดนะ ฮะ
ต้องดิ้นแล้วตอนหลัง
นะ
ใช่ ปลาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้วิ่งลงทางนี้
โอ้ใหญ่จัด
ไม่น่าหลุด
ไม่หลุดทำไมมันไม่ดิ้นอ่ะ
ตอนหลังมันต้องดิ้นสู้แล้ว ล่างมันต้องสู้แล้วเนี่ย
เออ
กูจะหลุดไปแล้ว
ฮะ
จะหลุดแล้ว
ว่า
กูจะเข้าไม่ดี
อือหือ
ปลามานี่แล้วเมื่อกี้
ก็รู้
มาอยู่ตรงเนี้ยที่จะขึ้นเนี่ยเพราะมันนิ่งไปเลย จะอยู่นะมันดึงเนี่ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย นี่มันยังดึงอยู่ที่แรกอะ
ดึงไหม
ดึงที่แรกเลยตอนนี้ว่ามันสวนโอ้นี่ผักยืดเลย ผักยืดเลยที่วิ่งสวนมาทางเนี้ย ผักยืดเลย
ไม่ใช่เล็กเลยมึงเอ้ยตัวเนี้ย ใหญ่
แต่พอมานี่มันตึงๆแล้ว
เอาไปก่อน
พอตึงๆกีลั่นๆครับผมงัดไม่ขึ้น <laughs> หาไม่ไหวครับพี่น้อง เอาอีกหรือเปล่าเนี่ยดูคันครับผมมอมมี่ครับผมมอมมี่ <laughs> ไม้กระดกใหญ่ นี่ก็ขึ้นแล้วโอ้โห ใหญ่เอา มีตัวนะครับผม ได้งัดไปทีเดียวครับคันนี้งัดไม่ขึ้นหลุด ใหญ่ แต่เล็กมันต้องขึ้นครับผมส่วนมากปลาใหญ่จะเอาขึ้นไม่ค่อยได้ <laughs> มันต้องบอกว่าใหญ่ไปก่อน ดูคันนี้ของเราเลย เอ้ยคันนี้ก็เงียบไปเลย นี่ก็เงียบไปเลย ว่า มืดแล้วนะครับผม เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้วผลงานก็ยังไม่มีเลยครับพี่น้องวันนี้ เพิ่งกินไปทีเดียวครับ ยังไม่ได้ตัว เงียบ ต้องรอลุ้นกันต่อไป จะได้สักตัวไหมวันนี้ ผลงานก็ยังไม่มี หมายก็สวยสวย น้ำเป็นโรงเลยครับผม ใหญ่ครับผมนี่ เม็ดปล่อยกัดเม็ดเลยครับพี่น้อง ยังไม่เอานะครับผม เลี้ยงกันเลยนี่ ห้าคัน เพิ่งกินไปทีเดียว ปลาก็หนาตัวอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่หนาตัว มีตัวนะครับผม ผักก็สวย หมายก็สวย กินไปทีเดียว ยังไม่ได้ มาแล้วครับ 1 คะแนนครับผม น้องดำครับผม น้องดำทำนะครับผม ใหญ่นะครับผม ไม้แรกหลุดนะครับผม ไม่รู้ติดตรงไหน เข้าไม่ดี ดึงแรงมากเลยไม้แรกนี่ ไม้นี้ไม่ค่อยสู้มากครับผม 5 กว่าครับผม ไม่ถึง 6 โลแล้วครับตัวนี้ สูสี 6 นะ ใหญ่ ใหญ่ นี่ใหญ่ ใหญ่ครับผม ไซส์สวยครับ ใหญ่ๆ นึกว่าจะไม่เอาแล้ว จะกลับแล้วครับเนี่ย เอาละครับผม ผลงานครับ ได้นะครับ หมายนี้ กินสองไม้ครับผม ได้หนึ่งครับ เบ็ด 9O นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น 9O นะครับผม เบ็ด 9O ครับผม ตัวนี้ เข้านะครับผม นี่ 9O ครับผม เต็มครับผม อยู่นะ มาแล้วครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยครับผม โอ้โห ดูหางครับ โอ้โห หางยังกับฝ่ามือครับผม <laughs> 1 คะแนนครับ วันนี้ไม่ฟาวล์ครับพี่น้อง